สวัสดีครับ มา ดู พระถอดพิมพ์นะครับ มาอัปเดตกันนะครับ อันนี้เป็นพระถอดพิมพ์วัด สามปลื้มนะครับ เป็นพระถอดพิมพ์วัดสามปลื้มเป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อน้ำมันนะครับ เดี๋ยวนี้เจอน้อยแล้วนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเจออยู่บ่อยนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเจออยู่บ่อย เดี๋ยวนี้ก็เจอน้อยลงแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกแหละนะครับว่าคนเริ่มรู้จักหลวงพ่อกวยมากขึ้นนะครับ คนเริ่มหันมาศึกษาพระของหลวงพ่อกวยมากขึ้นว่า มีพระถอดพิมพ์แบบไหนบ้าง มีพระ ที่วัดยังไงบ้างนะครับ พอคนถามหากันเยอะ ก็ <coughs> พระถอดพิมพ์เอ่ยอะไรเอ่ยก็จะเริ่มออกมาในสนามให้เห็นให้ได้อะไรกันนะครับ ก็ดีครับก็ดีนะครับ เราก็จะได้มีจำนวนได้เห็นพระเยอะขึ้นด้วยนะครับ องค์นี้เป็นพระถอดพิมพ์นะครับ เป็นพระถอดพิมพ์วัดสามปลื้มนะครับ ก็เอามาอัปเดตให้พี่ๆดูกันใครที่ชอบนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็ส่งรูปมาที่ไลน์บ้านกูมีดี FC นะครับ ส่วนไลน์ของเราเนี่ยก็มีอยู่ 2 หมายเลขนะครับ ก็ 0987271062 กับอีก 1 หมายเลขก็คือ 0657147414 นะครับ ส่วนองค์นี้เป็นถอดพิมพ์พระครูมูลนะครับ เป็นเนื้อน้ำตาลปี๊บนะครับ นิยมสุดนะครับ เนื้อน้ำมันแหละนะครับ หลายคนไม่เข้าใจ บางทีเราก็พูดกันจนเคยปากนะครับสำหรับสายตรงอะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะรู้กันว่าเนี่ยแบบเนี้ยนะครับเป็นเนื้อ น้ำมันนะครับโทนโพเก้าแบบนี้นะครับ เป็นเนื้อ น้ำมันออกสีน้ำตาลปี๊บแบบนี้นะครับคนเก่าๆเขาก็จะพูดกันแบบนี้แล้วมันสวยนะครับ เป็นสวยแล้วก็เป็นที่นิยมที่สุดแล้วนะครับ องค์นี้สวยจัดเนื้อจัดมากนะครับ พระสวยสมบูรณ์ไม่แตกไม่หักไม่มีซ่อมนะครับ ไม่มีแตกหักซ่อมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือด้านหลังมียันแบบนี้นะครับ เป็นยันนูนแบบนี้ ก็พบเจอน้อยนะครับ จะบอกว่าพบเจอน้อยนะครับ เนื้อหามวลสาร เข้มข้นจัดจ้านทีเดียวองค์นี้พิมพ์พระกูมูลนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนที่ชอบนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ หรือก็ ถ้าสนใจอยากจะแบ่งเช่าบูชานะครับ ก็แคปหน้าจอได้เลยนะครับ แคปหน้าจอแล้วก็ส่งมาที่เรานะครับ เพจบ้านกูมีดี FC นะครับแบบนี้นะครับ เอาละองค์ต่อไปนะครับก็เป็นพระสวยหายากอีกเช่นเคยนะครับองค์นี้เป็นพระ สัน สะดุ้งกลับนะครับเป็นพระสันนั่งสะดุ้งมารนะครับเนื้อยุคต้นราวปี 2500 แบบนี้ องค์นี้มีความสวยเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเนื้อเนี่ยมีมวลสารเยอะมากนะครับมีมวลสารเยอะมากเรียกว่า หาชมยากแล้วก็ยังมีเค้าโครงของหน้าตานะครับที่จะเห็นชัดเลยนะครับแบบนี้ มีหน้ามีตาให้เห็นชัดและที่สำคัญ พระสันสะดุ้งมารองค์นี้นะครับด้านหลังมียันนะครับซึ่งหาได้ยากนะครับหาได้ยากพบเจอน้อยนะครับ เจอหลังแบบนี้จ่ายตังค์ได้เลยครับจบนะครับองค์นี้นะครับ เรียกว่าแท้ตั้งแต่เช้ายันเย็นนะ แท้ตั้งแต่เช้ามืดยันหัวค่ำเนี่ยนะภาษาชาวบ้านเขาบอกแท้ตั้งแต่เช้ามืดยันหัวค่ำแท้ทุกวันอ่ะพระแบบเนี้ยนะครับพระองค์เนี้ยนะต้องบอกว่าพระองค์นี้แท้ทุกวันอ่ะ นะใครที่ชอบนะครับแบบนี้ดูง่ายนะก็เรียกว่าเนี่ยโคตรคลาสสิกเลยแล้วก็หายากมากนะครับที่จะเจอแบบนี้นะครับที่จะเจอแบบนี้หายากมากก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับก็อย่างที่บอกครับชอบอยากได้ ตั้งใจจะแบ่งปันกันก็แคปหน้าจอมานะครับแคปหน้าจอมาแล้วก็ส่งมาที่บ้านกูมีดี FC นะครับแบบนี้นะครับพระสวยแท้ ที่หลวงพ่อกวยสร้างและปลุกเสกทิ้งไว้ให้พวกเรานะครับก็ถ้าชอบองค์นี้ แคปหน้าจอครับส่งมาในไลน์นะครับบ้านกูมีดี FC นะครับแบบนี้ นะ ต่อไปนะครับองค์ต่อไปนี่ก็ทีเด็ดนะครับนี่ก็ทีเด็ดอีกเหมือนกันเป็นพระขุนแผนพายคู่เบาเสียงสิหน่อย เป็นพระขุนแผนพายคู่แบบนี้นะครับ เนื้อดินดำเนื้อดินออกดำแบบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับสมเด็จดำเนี่ยแบบนี้นะครับ องค์ดำแบบนี้ แล้วก็เป็นพิมพ์ที่หายากนะครับพิมพ์นี้ถือเป็นพิมพ์ที่หายากพิมพ์หนึ่งนะครับ นะครับเราจะเห็นที่เป็นเนื้อน้ำมันนะครับจะเป็นอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเนื้อน้ำมันนั้นก็จะอีกพิมพ์หนึ่งพิมพ์นี้นะครับนี่เป็น เนื้อดินนะครับมีมวลสารส่วนผสมเยอะแยะนะครับแล้วก็ องค์นี้นะครับนี่ พระสวยมากนะครับให้ดูนะครับทั้งขอบข้างทั้งอะไรแห้งสนิทเลยนะครับ ส่วนใครที่ชอบสะอาดสะอาดก็เหมือนเดิมนะครับ เราบอกแล้วว่าทางเพจเราไม่ล้างพระให้นะครับ ใครที่ชอบสะอาดสะอาดคุณต้องไปล้างกันเอาเองนะครับแต่คราบพวกนี้ผมบอกเลยนะครับ เป็นคราบประสบการณ์เลยนะเป็นคราบประสบการณ์เลยนะใครชอบพระสะอาดสะอาดไปล้างจนดำจนกลายเป็นของใหม่กลายเป็นของ โอ้กลายเป็นแท้ดูยากไปเลยอย่างนั้น <coughs> เสียดายนะเสียดาย เนี่ยมีแบบเนี้ยนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะ นี่ครับพายคู่นะครับขุนแผนพายคู่เนื้อดำสวยๆหลวงพ่อกวยสร้างปลุกเสกนะครับในช่วง ยุคแรกของหลวงพ่อนะครับช่วงปี 2500 บวกลบแบบนั้นนะครับ ก็ฝากไว้ใครชอบก็อย่าลืมครับแคปหน้าจอนะครับแล้วก็ ส่งไลน์เข้ามานะเรามีราคาแบ่งปันให้นะครับแบบนี้ แล้วก็ น่าจะ สุดท้ายท้ายสุดนะครับสุดท้ายท้ายสุด ของอัปเดตวันนี้นี่ก็ที่สุดแล้วนะครับก็ เป็นอะไรที่หายากจริงๆนะครับหายากนี่คือหาของแท้นะครับ หาของแท้ยากจริงๆนะครับเป็นพระขุนแผน ทรงไก่ชนพิมพ์ใหญ่นะครับมีลงไว้ในหนังสือ มงคลทิพย์ของหลวงพ่อกวยทุกเล่มนะครับเป็นพระขุนแผนที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับทั้งพุทธศิลป์ นะครับทั้งพุทธศิลป์เองแล้วก็ได้เรื่องราวต่างๆนะครับประสบการณ์ต่างๆรุ่นนี้ถือเป็นอันดับต้นอันดับต้นของพระขุนแผนหลวงพ่อกวยเลยนะครับ อย่างแรกเนี่ยผมแนะนำนะครับว่า ตอนนี้มีของเก๊เข้ามาเยอะผมแนะนำนะครับองค์เนี้ย นะครับให้ไม่หน้าตาเหลือน้อยแล้วนะครับหน้าตาเหลือน้อยแล้วแต่ให้จำเค้าโครงหน้าตา ของพระเอาไว้นะครับพระขุนแผนพิมพ์เนี้ยนะครับคุณเปิดหนังสือดู นะครับถ้าในหนังสือองค์ที่มีหน้าตาเนี่ยนะครับคุณขยายคุณดูทุกวันดูให้จำหน้าหลวงพ่อได้แล้วคุณจะเข้าใจนะครับ ขุนแผนองค์เนี้ยที่มันยังปลอมไม่เหมือนก็คือหน้าตาหลวงพ่อเท่านั้นเองนะครับหน้าตาเนี่ยไม่เหมือนเนื้อตัวเนี่ยนะครับเนื้อตัวเนี่ยอันเนี้ยเขาใช้สึกก็สึกจริงๆสึกสมเหตุสมผลนะครับไม่ใช่สึกแค่ตรงถูไว้ตรงนี้หน่อยตรงหัวเข่าหน่อยอันนั้นไม่ใช่นะครับ แล้วทำความเข้าใจกับขุนแผนอันเนี้ยนะครับเนื้อดินยุคต้นเนี่ยนะครับคุณจะเห็นมันจะเป็นดินแบบดินผสมทรายเสกอะแต่องค์เนี้ยมันดูยากตรงที่ว่า เขาไปลงรักมานะครับอันเนี้ยแบบเนี้ยเขาลงรักมา เดี๋ยวก่อนนะผมจะหาให้ดู เดี๋ยวนะ เนื้อดินยุคแรกที่สร้างทำขุนแผนพิมพ์นี้ ปึ๊บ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 นี่ มา เราได้มาอันนี้เป็นพิมพ์เล็ก อันนี้เป็นพิมพ์เล็ก แต่เนื้อเนี่ยเป็นเนื้อยุคเดียวกันเป็นเนื้อยุคแรกเห็นไหม เนี่ยเป็นเนื้อยุคแรกแต่องค์เนี้ยเขาไม่ได้ลงรักลงทองไม่ได้ลงรักลงเคลือบผิวมาเนี่ยนะคุณจะเห็นว่าเนื้อเนี่ยผมจะขยายให้คุณดูยังไงดีว่าอยากให้เรียนรู้ไปด้วยกันเนี่ยอยากให้เรียนรู้ไปด้วยกันไม่ต้องไป ดูเนื้อดินเนี่ยนะดินเนี่ยคือยุคแรกเนี่ยยุคเดียวกันเนี่ย นะ เนี่ยนะครับ เนี่ย นะ วันนี้จำได้ไม่หมดไม่เป็นไรครับคุณกดถูกใจไว้ ใช่ไหมนายมันจะเข้าไปที่คลังวิดีโอไหมถ้ากดถูกใจอะลูก คุณกดถูกใจวิดีโอนี้ไว้นะครับแล้วคุณก็เข้ามาดูบ่อยๆผมเชื่อว่าเดี๋ยวคุณจะจำได้นะครับเผื่อคุณจะจำได้แต่หน้าตาเนี่ยจะต่างกันนะหน้าตาพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่หน้าตาจะไม่เหมือนกันนะ คุณจำคุณต้องเลือกจำเป็นอย่างๆนะ ผมให้คุณดูพร้อมกันเห็นไหมเนี่ยหน้าตาพิมพ์ใหญ่ นี่หน้าตาพิมพ์เล็กคุณเห็นไหม หน้าตาพิมพ์เล็กนี่หน้าตาพิมพ์ใหญ่ใช่พระเนี่ย เขาจะดูดุก็ไม่ดุจะดูอมยิ้มแบบมีความสุขไม่ใช่ตาปนๆแบบอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ คุณดูดีๆคุณดูดีๆเปิดหนังสือดูไปด้วยนะเปิดหนังสือดูไปด้วย แล้วคุณ พยายามมองที่หน้าตรงๆของหลวงพ่อนะจะเห็นเลยว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะนะผมก็อธิบายคุณไม่ถูกอะ แต่พิมพ์เนี้ยใช้ดูหน้าเนี่ยรู้เรื่องเลยส่วนเนื้อนะครับเป็นเนื้อใครเคยซื้อเนี่ยเนื้อดินยุค 2500 คุณก็จะเห็น เนี่ยดูหลังก็ได้ หลังไม่ได้เคลือบไว้โหหลังก็ ภาพไม่ชัดอีกอะ ยังไงวะ เนี่ยหลังก็จะเหมือนกันเห็นไหมหลังจะเหมือนกัน นะ ผมก็อธิบายช่วยคุณได้เท่านี้คุณต้องพยายามศึกษาอีกหน่อยหนึ่ง นะพยายามศึกษากันเอา โอเควันนี้ก็มีเท่านี้นะวันนี้ก็มีเท่านี้ เดี๋ยวอีกสักพักเราก็มานั่งเล่นเดี๋ยวว่างๆแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมานั่งเล่นมาดูไลฟ์สดกันนะมาดูพระจริงๆกันตอนนี้เราก็ทำคลิปก็อัปเดตให้ดูประมาณเท่านี้ก็เหมือนเดิมครับถ้าชอบนะครับ แคปหน้าจอนะครับแล้วคุณก็ ส่งมาที่ LINE นะครับบ้านกูมีดี FC นะครับถ้าง่ายสุดก็นี่ครับ คุณสามารถ add QR code บ้านกูมีดี ได้เลยนะครับหรือถ้าทำแบบนี้ไม่เป็นนะครับก็ search หาบ้านกูมีดี FC นะครับหรือ add หมายเลขโทรศัพท์นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0987271062 นะครับ 0987271062 นะครับอีกหนึ่งหมายเลข 0657147414 ทั้ง2หมายเลข add เข้าไลน์นะครับแล้วก็ส่งรูปมา คุยกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ อันนี้ หมายเลขบัญชีนี้เป็นหมายเลขบัญชีในการทำธุรกรรมเพียงหมายเลขเดียวเท่านั้นนะครับกสิกรไทย 025-833-1419 เกียรติศักดิ์พงษาชัยไม่มีบัญชีอื่นนะครับมีแค่บัญชีนี้บัญชีเดียว ขอบพระคุณมากๆนะครับขอบพระคุณมากๆแล้วเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับ